ตัวแทนของชาวบ้านใหม่ไทยเจริญตำบลท่ามะไฟหวานอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิกว่า ห้าสิบ คน ก็นำเอกสารหลักฐานนะครับเข้าไปยื่น ต่อในอำเภอแก้งคร้อเพื่อให้เร่งดำเนินการตรวจสอบการบริหารงาน นางนิสราวันศรีศักดิ์นอกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปดบ้านใหม่ไทยเจริญก็บอกว่าคือเขากล่าวหาว่าทุจริตในหน้าที่โดยนำเงินกองทุนหมู่บ้านแล้วก็เงินกลุ่มออมทรัพย์หมู่บ้านรวมกว่า สี่แสน บาท ตัวแทนชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชาวบ้านและคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านได้เข้าไปแจ้งความเพื่อให้ดำเนินคดีกับนางนิสราวันโดยที่เบื้องต้นนะครับ คือก็ได้มีการรับสารภาพว่านำเงินเนี่ยไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวจริงและก็พร้อมที่จะคืนเงินให้ด้วย จนเวลาได้ล่วงเลยมานานกว่าหนึ่งปีก็ยังคืนเงินนะฮะแล้วก็เดินทางมาขอความเป็นธรรมเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยปลดออกจากตำแหน่งหรือว่ามีคำสั่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยออกจากตำแหน่งด้วยนะฮะ
ว่าที่ร้อยตรีสนั่นพัฒน์เปี่ยมสกุลปลัดอาวุโสอำเภอแก้งคร้อยืนยันว่าเรื่องที่ชาวบ้านร้องเรียนมายังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแล้วก็กำลังกังวลอยู่นะคะตอนนี้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนทางวินัยร้ายแรงแล้วค่ะซึ่งดูจากเอกสารหลักฐานที่ได้สอบสวนทั้งทางตรงและทางลับพบว่ามีมูลความจริงโดยเป็นขั้นตอนในการดำเนินการสอบถามไปยังคณะกรรมการและชาวบ้านที่ร่วมลงชื่อร้องเรียนเพิ่มเติมว่ายังคงยืนยันตามเดิมหรือไม่ตามที่ได้ร้องเรียนกันมาเป็นแบบนั้นด้วยไหมจากนั้นถึงจะมีการสรุปข้อมูลหลักฐานส่งไปยังจังหวัดนะคะส่วนนี้ค่ะต้องใช้เวลาในการตรวจสอบก็น่าจะได้สรุปผลกัน ประมาณหนึ่งเดือนด้วยกันค่ะ